สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับ Facebook และ YouTube สื่อการสอน by ครูหมูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอแนวทางและตัวอย่างการทำข้อตกลงในการพัฒนางานหรือ PA นะครับตำแหน่งครูชำนาญการนะครับที่จะเริ่ม ต้องได้ทำข้อตกลง PA นะครับ รอบที่หนึ่งรอบแรกนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมหกสี่จนถึงสามสิบกันยายนหกห้าหรือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับวันนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ วันนี้ นำเสนอ แนวทางการทำ ข้อตกลง PA ตำแหน่งครูชำนาญการครับ ครูชำนาญการนะครับตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการนะครับมีระดับการปฏิบัติที่คาดหวังคือ แก้ไขปัญหาครับ หรือภาษาอังกฤษใช้ว่า solve the problem นะครับ solve the problem หรือแก้ไขปัญหา รายละเอียด ของระดับการปฏิบัติที่คาดหวังมีว่าสามารถแก้ไขปัญหาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนนั่นเองนะครับ รูปร่างหน้าตาของแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน PA หรือแบบ PA หนึ่งทับสองเนี่ยนะครับของตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการก็จะมีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับ ตำแหน่งครูที่ยังไม่มีวิทยาฐานะนะครับก็จะแตกต่างกันตรงที่ข้อแตกต่างระหว่าง ตำแหน่งครูที่ยังไม่มีวิทยาฐานะกับตำแหน่งครูที่มีวิทยาฐานะนะครับ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการก็จะอยู่ตรงที่ อะไรครับระดับการปฏิบัติที่คาดหวังนั่นแหละนะครับระดับการปฏิบัติที่คาดหวังของ ส่วนที่หนึ่งก็จะมีคำว่าแก้ไขปัญหาใช่ไหมครับแก้ไขปัญหาส่วนที่สองข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายก็จะมีระบุคำว่าการแก้ไขปัญหาไว้นี่คือคอนเซ็ปต์นะครับของ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการซึ่งรายละเอียดนะครับประเด็นต่างๆระหว่าง ทั้งส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองของข้อตกลงในการพัฒนางานเนี้ยผมก็ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะครับซึ่ง ในคลิปที่แล้วผมก็ได้อธิบาย ว่า แต่ละส่วนละส่วนควรกรอกหรือควร เสนอข้อตกลงในลักษณะหรือรูปแบบใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้กลับย้อนกลับไปชมคลิปที่ผ่านมานะครับในตำแหน่งครูที่ยังไม่มีวิทยาฐานะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งรวมทั้งงานหรือ task นะครับ ผลลัพธ์ outcomes หรือตัวชี้วัด indicators นะครับ ก็จะมีลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งอยู่สามด้าน ด้านที่หนึ่งด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านที่สองด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ รวมทั้งด้านที่สามด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพเนี้ยนะครับ แบบฟอร์มของการทำข้อตกลง พี เอ ก็จะให้ลงรายละเอียดสามด้านนะครับ ว่างานด้านที่หนึ่งเราจะทำอะไรได้ผลลัพธ์อะไรตัวชี้วัดคืออะไรนะครับ ด้านที่สองด้านที่สามนี้ก็เหมือนกัน ผมก็ขออนุญาตนะครับ ไม่ลงรายละเอียดตรงจุดนี้นะครับ ซึ่ง การ ลงรายละเอียดของงานที่จะทำด้านที่หนึ่ง สอง สามของผลลัพธ์ที่ หลังจากที่ได้ทำงานด้านที่หนึ่ง สอง สามได้ผลลัพธ์ยังไงตัวชี้วัดยังไงนะครับ ผมก็ได้อธิบายรายละเอียดวิธีการ ในคลิปที่แล้วเช่นกันนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วนะครับตำแหน่งครูที่ยังไม่มีวิทยาฐานะนะครับ ทีนี้ตรง ที่ผมจะเน้นนะในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือ แบบประเมินครับ แบบประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ หรือแบบ พี เอ สองทับสอง นั่นเองนะครับ ซึ่งแบบประเมินนี้ก็จะ มีผู้ประเมินนะครับ ผู้ประเมินคณะกรรมการประเมินนำไปใช้ประเมินนะครับ ข้อตกลงในการพัฒนางานของพวกเรานะครับ ทุกๆตำแหน่ง ทีนี้แบบประเมินของ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการเนี้ยนะครับ ที่ผมจะให้เน้นตรงที่ผมขีดเส้นแดงๆไว้นั่นแหละนะครับ นั่นก็คือ คณะกรรมการเขาจะดูตัวชี้วัดนะครับ ก็จะมีในแบบประเมินของคณะกรรมการจะมีตัวชี้วัด และก็จุดเน้น จุดเน้นก็คือตรงที่เขาไฮไลท์ดำๆนะครับ เป็นตัวหนาๆนะครับ ในแบบประเมิน ซึ่งผมก็ได้ขีดเส้นใต้แดงๆให้ท่านเห็นได้ชัดขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ ในความคิดของผมก็คือ ในการ ทำข้อตกลงไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตาม โดยเฉพาะ คลิปนี้ก็จะเน้นไปที่ตำแหน่งครูชำนาญการนะครับ ก็ให้เรามาเน้นนะครับ ให้ความสำคัญให้ระบุ นะครับ ตามที่เขา ตามที่เป็นจุดเน้นของในแบบประเมินของตัวชี้วัดในแบบประเมินของผู้ประเมินนะครับ เช่น ยกตัวอย่างก็คือด้านที่หนึ่งด้านการจัดการเรียนรู้เนี่ยนะครับ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เน้นตรงที่คำว่าโดยมีการพัฒนารายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น และสามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้นะครับ เราก็ควรที่จะระบุลงไปในแบบ อะไรครับ แบบข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ของของเราอะนะครับ อย่างข้อ หนึ่งจุดส อง ออกแบบการจัดการเรียนรู้เขาเน้นคำว่าและสร้างแรงบันดาลใจนะครับ นี่คือ keyword ที่เราควรจะมีในแบบข้อตกลงนะครับ ตามความคิดเห็นของของผมนะครับ ข้อสองในด้านที่สองครับอ่ามาดูในด้านที่สองด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้เนี่ย ข้อ สองจุดหนึ่ง ก็จัด อ่าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาอย่างเงี้ยครับ ตรงจุดเน้นของเขานะครับเขาก็จะเน้นตรงคำว่าโดยมีข้อมูลเป็นปัจจุบันนะครับ แก้ไขปัญหา หรือตัวอย่างในข้อด้านด้านที่สามด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพที่ผมนำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนี้นะครับ ในข้อ สามจุดสาม เนี่ยนะครับเขาก็เน้นที่คำว่าที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียนอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็น keyword ที่ผมคิดว่าเราควรที่จะนำ ไปใส่ลงในข้อตกลง PA ของเราด้วยนะครับ ก็ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ท่านก็พิจารณานะครับ ดังนั้นผมก็เลยได้สรุป concept การเสนอแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน PA นะครับ ตามความคิดเห็นส่วนตัวตั้งจากที่ผมได้วิเคราะห์แบบประเมิน PA หนึ่ง แบบประเมิน PA สอง ของคณะกรรมการเนี่ยนะครับ ก็ได้ สรุปแล้วก็ขออนุญาตนำเสนอเป็นแนวทางนะครับ เพื่อให้ทุกท่านพิจารณา ได้สี่หัวข้อสี่ประเด็นดังนี้นะครับ หนึ่งคือ นำเสนอภาพรวมของแต่ละด้านนะครับ ทั้งสามด้านสามด้านเมื่อกี้นะครับ ด้านที่หนึ่งด้านที่สองด้านที่สามแต่ละด้านก็ให้นำเสนอเป็นภาพรวม อาจจะเสนอเป็นข้อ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 นะครับ ด้านที่หนึ่งสิบข้อ ด้านที่สองห้าข้อ ด้านที่สาม อ่า สามข้อนะครับ ทั้ง ทั้งในคอลัมน์ของนะครับ ทั้งในคอลัมน์ สดมของ งานนะครับ task งาน ผลลัพธ์ outcomes แล้วก็ indicator คือตัวชี้วัดนะครับ ก็นำเสนอในภาพรวมนะครับ ประการต่อมาก็คือ ต้องแสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติงานนะครับ ข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ของเราเนี่ยควรที่จะแสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หรือระดับการปฏิบัติที่คาดหวังนะครับ ก็ได้แก่อะไรบ้างครับตำแหน่งครูที่ยังไม่มีวิทยาฐานะก็ปรับประยุกต์นะครับ ครูชำนาญการก็แก้ไขปัญหานะครับ อย่างคลิปนี้นะครับ ครูชำนาญการพิเศษริเริ่มพัฒนา ครูเชี่ยวชาญคิดค้น และปรับเปลี่ยน แล้วก็ครูเชี่ยวชาญพิเศษก็สร้างการเปลี่ยนแปลง อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้อง แสดงให้เห็นนะครับ ประการที่สามก็ ข้อตกลงในการพัฒนางานของเราควรจะชัดเจนตรงประเด็นนะครับ ตามตัวชี้วัดในแบบประเมิน PA สองทับสอง นะครับ ของผู้ประเมินที่ผมชี้ให้เห็นเมื่อเฟรมที่แล้วนะครับ ควรจะชัดเจนตรงประเด็น เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราดำเนินการตามข้อหนึ่งข้อสองข้อสามตาม concept ของผมที่เสนอไว้เนี่ยนะครับ ก็ จะเป็นการง่ายนะครับของ คณะกรรมการประเมินนะครับ คณะกรรมการประเมินก็จะสามารถประเมินตามสดมตามตัวชี้วัดต่างๆ ในแบบประเมิน PA สองทับสองเนี่ยนะครับ ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ คณะกรรมการไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์นะครับ ตีความว่า คุณครูทำปฏิบัติงานเนี้ยผลลัพธ์เป็นอย่างนี้นะครับ มันตรงกับ ด้านใดด้านใดนะครับ มันเข้ากับเกณฑ์ตัวชี้วัดตัวไหนตัวไหนไม่ต้องมานั่งตีความวิเคราะห์กันอีกนะครับ ให้ยุ่งยากนะครับ ก็ทำอะไรให้คณะกรรมการได้ประเมินได้ง่าย ๆ ผมก็เชื่อว่า ก็จะเป็นการดี นะครับ นั่นคือที่ผมเสนอในคลิปนี้นะครับ ตัวอย่างของการจัดทำข้อตกลง PA ของครูชำนาญการนะครับ ผมก็ได้ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ ทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็ช่อง YouTube สื่อการสอน by ครูหมูช่องนี้นะครับ ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ช่อง YouTube สื่อการสอน by ครูหมูนะครับ รวมทั้งแฟนเพจด้วยนะครับ ชื่อเดียวกัน ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ ให้กำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้แล้วนะครับ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ ขอให้ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปต่อๆไปนะครับ เพื่อมาแชร์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ คลิปหน้าครับพบกับแนวทางและตัวอย่างการทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA นะครับ ของตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษนะครับ คลิปหน้าเจอกันแน่นอนครับ เร็วๆนี้ครับ โปรดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ